เออไม่เคยค่ะ เอ่อแต่จะเคยลอง เอ เอช เค สามที่โรงเรียนเคยเคยแบบให้ทดลองสอบอะค่ะ
เคยสอบมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เคย ไม่เคยค่ะ
เหรอจริงอ่ะแล้วทำได้ไหมเนี่ย
พอได้พอได้
เหรอ
ไม่เคย
เหรอไม่เคยนี่เป็นครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะ
แล้วหนูอ่ะ
เคยสอบระดับสี่แล้ว
อืมระดับสี่สอบมาแล้วนี่ระดับห้าใช่ไหม
ของหนูเคยสอบมาก่อนค่ะ
หนูก็เคยสอบมาก่อนแต่ว่าไม่ใช่ระดับห้า
เอาแค่สี่มาแล้วใช่ไหมนี่ห้านี่ครั้งแรกในการเตรียมสอบ
อันนี้
ไอ้เพื่อน
อันนี้ครั้งแรกค่ะ
อ่าแล้วหนู
ของหนูสอบห้ามาแล้วค่ะ แล้วพอดีสอบหกแล้วมันไม่ผ่านก็เลยถอยมาห้าอีกรอบนึงค่ะ
ก็ได้เยอะมากๆแบบได้คำศัพท์ได้เทคนิคในการทำข้อสอบเพิ่มมากขึ้น
ใช่ค่ะ
เขามีความเข้าใจแล้วก็มีความแบบรู้สึกอยากจะเรียนมากขึ้นหรือเปล่าอย่างนี้
ค่ะ ก็คือก็คือพื้นฐานเราก็คือมีบ้างแล้วอะแล้วเหมือนเรามาเพิ่มเติมตรงเนี้ยก็คือเหมือนทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะ
เราชีก็พูดเข้าใจ
ดีมากเลยค่ะ มันให้เรารู้สึกว่าเราได้เตรียมตัวล่วงหน้าเนอะแล้วเราก็รู้ว่า part ไหนที่เรายังอ่อน part ไหนที่เรารู้สึกว่าเราแข็งแรงแล้ว เราก็เอาเวลาไปทำ part ที่เราไม่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยเออ
เราซื้อให้คำแนะนำดีมากเลยเกี่ยวกับเรื่องวิธีการเตรียมสอบวิธีการตัดสินใจเทคนิค อันนี้มีประโยชน์มากเลยนะเออ
เพราะว่าเวลาทำสอบจริงๆเวลามันน้อย
เวลามันน้อยมาก เราต้องรู้จักวิธีตัดข้อไหนไม่จำเป็นทิ้งเหลือ choice ที่น้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเราซื้อก็จะมีวิธีแนะนำ
มีประโยชน์มากเลยค่ะ
ยังไงบ้างคะยังไง
รู้คำศัพท์ขึ้นด้วยค่ะ
อืม
จากที่แบบไม่ค่อยรู้เยอะเท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้ก็รู้
อ๋อทำให้ยิ่งยิ่งเพิ่มความสนใจมากยิ่งขึ้นใช่ไหม
มีประโยชน์มากค่ะ เพราะว่าบางจุดเรายังขาดความรู้ในหลาย ๆ เรื่องอย่างเช่น เยี่ยตูพวก part เอ่อ grammar อะไรอย่างนี้เรายังไม่แน่นวันนี้เราชื่อจัดเต็มให้มากค่ะ
เหรอคะแล้วหนูอ่ะ
ส่วนของหนูประทับใจที่สุดก็คือตรงเทคนิคค่ะ ระหว่าง part ก็คือแบบว่าอย่างการฟังเราควรจะทำยังไง ควรจะทำสัญลักษณ์ข้อไหน แล้วก็ถ้าเป็นการอ่านก็คือควรจะอ่านจากข้อไหนมาข้อไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคที่เอาไปใช้สอบจริงได้แล้วก็จะประหยัดเวลาด้วย
อ๋อแสดงว่านี้เสมือนจริงมากๆเลยนะ
เสมือนจริงมากๆค่ะเหมือนอยู่ในห้องสอบจริงๆเลย
อ๋อแล้วครั้งต่อไปก็ไม่เครียดแล้วใช่ไหม
น่าจะไม่เครียด
น่าจะลดความเครียดได้ลงอะไร
ก็คือน่าจะมั่นใจในการทำข้อสอบมากกว่าวันนี้ที่ทำ
ถูกต้องแล้ว
ได้ประโยชน์มากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันสามารถประยุกต์ใช้กับข้อสอบจริงๆได้เลยค่ะ
อืมรู้ล่ะ
ได้เหมือนได้วิธีการใหม่ๆ เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราแบบวิธีการทำข้อสอบบางทีแบบเออจะได้รู้ว่าเอาหลักการตรงไหนไปใช้ได้บ้างค่ะ
อืมเหมือนเสมือนจริงเลยใช่ไหมอันนี้